โอเค第六课บทที่หกเนาะจะยังเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการบอกเวลา อ่ะ อยู่ที่หน้า สี่สิบสี่ นะ สี่สิบสี่ บทที่หก เราไป สี่สิบสี่ ก่อน อ่านคำศัพท์ก่อน อ่ะ อันนี้ไม่ยาก คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง日常生活日常生活生活ก็หมายถึงว่าการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ส่วน日常สองตัวแรกก็คือเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน กิจวัตรประจำวันแบบเกี่ยวกับการใช้ชีวิต กิจวัตรประจำวันคืออะไร กิจวัตรประจำวันถามว่า เออมันเป็นสิ่งที่คนเราทำทุกๆวันเนาะ บางอย่างอาจจะจำเป็นสำหรับคนนึง แต่อีกคนนึงอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ อ่า ถ้าเป็นทั่วๆไปเนาะ อาบน้ำ ล้างหน้า กินข้าว แปรงฟัน ขับถ่าย หรือว่าไปเรียน อ่า นี่กิจวัตรประจำวันของเราละ แต่อีกคนนึงอาจจะต้องซ้อมดนตรีด้วย เป็นกิจวัตรของเขาทุกเย็น แต่อีกคนนึงอาจจะไม่ต้อง คนนึงจะรู้สึกว่าฉันต้องเล่นเกมทุกวัน นี่คือกิจวัตรของฉัน ทำการบ้านเสร็จปุ๊บ ฉันต้องเล่นเกม เป็นกิจวัตรทำประจำ อะไรนะ
นี่จริง
อะไรนะ เรื่องจริงเหรอ
ใช่
<laughs> แล้วแต่ แล้วแต่ แต่เอาหลักๆก็คือพวกกิจวัตรประจำวันที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตแบบที่จำเป็นเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มคำศัพท์ตอนเราแต่งประโยคก็ได้ ต่อมา ช่างอู ช่างอู ก็คือตอนเช้า ตอนเช้าในที่นี้ที่ตอนที่บทที่ห้าที่ซื้อเคยให้จดเรื่องเวลาช่วงเวลาไปอะว่า ตีหนึ่งถึงตีห้าใช้หลิงเฉินเช้าตรู่ ตีห้าหกโมงเป็นต้นไปถึงกี่โมงเนี่ยใช้คำว่าอะไรเพื่อจำกัดการบอกเวลาด้านหน้าประโยคอะเอออันนั้นแหละ แต่ว่าหลักๆเลยใช้อยู่ไม่กี่คำเนาะ ตัวนี้สร้างหูตอนเช้า ตอนเช้าที่ไม่ใช่หกโมงนะ เช้าแบบว่าเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงอย่างเงี้ย ต่อมาคำที่สามจงหูจงหูก็คือกลางวันเที่ยงนั่นเอง ถ้าเป็นในเรื่องของการกำกับเวลาตอนบทที่ห้าที่ซื้อเสริมเข้าไปแรกๆอ่ะ อันนั้นจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง คำว่าจงหูตัวนี้นะ ต่อมาเสี่ยอูเสี่ยอูก็คือตอนบ่าย น่าจะพอได้เนาะ ต่อมาคำนี้เหินเจียนตานง่ายมาก ชื่อ ชื่อก็คือกินหรือว่ารับประทาน คำนี้เราใช้บ่อยแล้วนะ น่าจะโอเคอยู่ ต่อมาคำที่หก วูฟั่น วูฟั่น วูนี่ไง มาจากตัวนี้เลย ตัวแรกมาจากข้อที่สามเห็นไหม จงวูตอนกลางวัน ฟั่นก็คือข้าวนั่นแหละพูดง่ายๆ ข้าว อาหารกลางวันหรือข้าวเที่ยง อ่า แปลง่ายๆ ข้าวเที่ยงอาหารกลางวันของเรานั่นแหละ ต่อมาคำที่เจ็ด หวานฟั่น หวานฟั่น หวานก็คือตอนกลางคืนหวานสร้างอ่ะ เออ อะไรเอ่ย ใครเปิดไมค์อยู่เอ่ย อย่าลืมช่วยปิดไมค์หน่อยนะ หวานฟั่นก็คืออาหารเย็น อ่า อ่า ต่อมาคำที่ แปด ช่างเคอ ช่างเคอก็คือเข้าเรียน เคอตัวนี้ไง ที่สือบอกเมื่อกี้ตี้อีเคอตี้อุเออเคอตี้ซานเคอบทอะคำว่าบทก็ได้ เรียนก็ได้ เคอตัวนี้ สร้างเคอเข้าเรียน เสี่ยเคอ เสี่ยเคอก็คือเลิกเรียน มีแค่ตัวเดียวที่เปลี่ยนไปเนาะ เดี๋ยวซื้อขอ เอ่อทบทวนคำอ่านหนึ่งรอบจะไปแบบ รวดเร็ว คำที่หนึ่ง 日常生活กิจวัตรประจำวัน ต่อมา 上午ตอนเช้า จงอูตอนกลางวัน เสี่ยอูตอนบ่าย ชื่อ กินหรือว่ารับประทาน อู่ฟั่น อาหารกลางวัน ข้าวเที่ยง หวานฟั่น อาหารเย็น มื้อเย็น ช่างเคอเข้าเรียน เสี่ยเคอเลิกเรียน เดี๋ยวบทนี้หลังจากแต่งประโยคเราอาจจะให้อ่านประโยค คนละนิดคนละหน่อย เนาะ อาจจะไม่ได้เหมือนกับอยู่ที่โรงเรียนที่ว่าเราจะต้องมาจับฉลากภาพหรือว่าสุ่มว่าได้เวลาไหนอะไรเงี้ย จริงๆคืออยากให้ทำแบบนั้นมากกว่า แต่ว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ความ อันนี้เนาะ อาจจะให้เราได้ออกเสียงบ้าง แต่แม้ว่าจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อย แต่ก็ขอให้ได้พูดเรื่องเวลาบ้างนิดนึง เพราะบทที่ห้าได้ทำแค่ Google Form เนาะ เดี๋ยวบทนี้จะให้พูดละ อ่ะ ต่อมา สี่สิบเจ็ด เราจะกระโดดไป สี่สิบเจ็ด ก่อน หน้าที่ สี่สิบเจ็ด ตัวเนี้ย เอ่อ ด้านล่างที่เป็นรูปภาพเหมือนที่ซือบอก อันเนี้ยเห็นไหม เขาจะมีการ อ่า บอกช่วงเวลาไว้ เหมือนที่ซือบอกว่าการบอกเวลาเนี่ยใช้แค่ สิบสอง ชั่วโมง ใช่ไหม เขาจะใช้แค่สี่ สี่สิบ พูดผิดละ เขาจะใช้ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง ใช้นาที อ่า ห้าสิบเก้า นาที เนาะ แล้ว เอ่อ การกำกับเวลาเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นตอนกลางวันหรือกลางคืน ก็จะต้องมีคำเหล่านี้อยู่ด้านหน้า ก่อนที่จะบอกช่วงเวลาเสมอ เพื่อให้รู้ว่าเป็นช่วงเวลาไหน อ่ะ ตัวนี้ ตัวแรกเนาะ ดูจากพระอาทิตย์ ดูจากนกก็ได้ รูปภาพที่มันแบบ สื่อใช้เขาใช้สื่อเป็นรูปภาพเราดูดวงอาทิตย์แล้วกันเนาะ คำแรกตัวนี้ เจ้าช่าง เจ้าช่างก็คือเช้าตรู่ อ่า ตั้งแต่ตีเท่า อ่า ไม่ใช่ตีสิ ตีห้าตีหกอย่างนี้ก็ได้ ต่อมา ช่างหูตอนเช้าเริ่มละพระอาทิตย์ขึ้นแปดโมงเก้าโมง ภาพที่สาม จงอู ตอนเที่ยงเที่ยง หรือตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายโมงจะใช้จงอูในการกำกับคำข้างหน้า คำที่สี่เซี่ยอู ตอนบ่าย คำที่ห้าหว่านช่างหว่านช่างตอนกลางคืน ทีนี้มาดูมื้ออาหารบ้างสามมื้อข้างล่าง คำที่หนึ่งนี่เจ้าฟั่นเจ้าฟั่นเห็นไหมเขาใช้คำว่าเจ้าคำแรกข้างบนที่เช้าตรู่ ลงมาข้างล่างเลยเติมคำว่าฟั่นเข้าไปจากคำว่าเจ้าสร้างเช้าตรู่กลายเป็นเจ้าฟั่นอาหารเช้า ต่อมาอาหารกลางวันหรืออาหารเที่ยงภาพที่สอง อู่ฟั่นอู่ฟั่นมาจากอะไรเอ่ยจงหวู่เนี่ยตอนกลางวันข้างบนเนี่ย เอาคำว่าอู่ลากออกมาเลยอู่ฟั่น ก็เป็นอาหารกลางวัน สุดท้ายภาพที่สามมื้อเย็นอาหารเย็นหวานฟั่นหวานฟั่นก็คือมาจากตอนกลางคืนหวานสร้างตัวนี้แหละ หวานฟั่นเอามารวมกับคำว่าข้าวก็เป็นอาหารเย็น โอเคหน้านี้ไม่มีอะไรยากเนาะเราจะย้อนกลับมาหน้าที่ สี่สิบหกมาขยายคำหน่อย มาขยายคำหน่อยเนาะ ว่าไงเอ่ย หน้าที่สี่สิบหกอันนี้เสียนะจดด้วยจดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปแปลหน้าที่สี่สิบเจ็ดหรือว่าแปลหน้าที่สี่สิบห้าจะได้ไม่ต้องพลิกไปพลิกมาจะได้ไม่ต้องไป กดแปลภาษาอีกเนาะอันนี้เราดูการขยายคำด้านบน ช่างเคอช่างเคอ ช่างเคอก็คืออะไรเอ่ยเข้าเรียนอ่า เขียนได้แล้วจะเขียนไงดีเอ่ย คำแรกเข้าเรียนเนาะจดเองเลยนะโน้ตเองเลยนะ เพื่อความ แม่นยำ ต่อมาบรรทัดที่สอง เขาก็ขยายเพิ่มเอาคำว่าปาเตียนปั้น ปาเตียนปั้นช่างเคอ ปาเตียนปั้นก็คือกี่โมงเอ่ย
แปดโมง
ปะ แปดโมงอะไรเอ่ยปั้น
ครึ่ง
ครึ่งเออมันตัวหนังสือมันครึ่งอยู่แล้วไงครึ่งหนึ่งเนาะปาเตียนป้านแปดโมงครึ่งช่างเคอก็คือเข้าเรียนเราจะแปลว่ายังไงดีประโยคนี้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นภาษาไทย จะแปลว่าไงเลยเข้าเรียนแปดโมงครึ่งดีไหมน่าจะ น่าจะเข้า เข้าความรู้สึกของเรามากกว่า หรือว่าแปดโมงครึ่งเข้าเรียนเหรอใครจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะแต่รู้สึกว่า เอ๊ะมันแปลกๆแต่มันก็ไม่ผิดนะเข้าเรียนแปดโมงครึ่งอ่ะคือเขียน แปดจุดสามศูนย์ แล้วกันเพราะว่า สามสิบนาทีก็คือครึ่งเหมือนกันเข้าเรียนแปดโมงครึ่ง ใครจะรู้สึกว่าอยากเขียนว่า แปดโมงครึ่งเข้าเรียนก็ได้นะ มันก็ไม่ผิดเนาะ มันอยู่ที่ว่า เอ่อ ด้านหน้าเขาต่อประโยคมาว่ายังไง ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะ ใครอยากจะแปลตรงตัวเลยก็ได้ เพราะถ้าตรงตัวมันก็คือ แปดโมงครึ่งเข้าเรียน อือฮึ ที่ซื้อให้เขียนคำแรกข้างบนคำว่าเข้าเรียนสองตัวแรกก่อน เพราะว่าพอมันขยายประโยคเริ่มยาวไปเรื่อยๆ มันอาจจะมีการแปลจากหลังไปหน้าจากหน้าไปหลังเนาะ ทีนี้ ด้านล่าง เพิ่มมาอีกสองคำสี่เหลี่ยมตรงนี้ สองคำแรก ช่างอู ช่างอูก็คือ ตอนเช้า อ่า ตอนเช้า อ่า ถ้าเรารวมประโยคนี้ ช่างอูปาเตียนป้านช่างเคอ รวมว่าไงเอ่ย ใครจะเขียนว่าตอนเช้าแปดโมง ตอนเช้าแปดโมงครึ่งเข้าเรียน ก็ได้ อันนี้คือการแปลตรงๆตัวเลย ก็ได้เนาะ ไม่ผิดนะ แต่ว่า เอ่อ ซือคิดว่า เข้าเรียนตอนเช้าแปดโมงครึ่ง ดีกว่า สมมติว่าอ่าซือเขียนเข้าเรียนตอนเช้า แปดโมงครึ่ง แต่ว่าถ้าใครเขียนแบบซือแบบนี้เราจะต้องเข้าใจก่อนนะว่าสองตัวแรกไม่ได้แปลว่าเข้าเรียนนะ สังเกตดีๆ อันนี้ซือก็เลยอยากให้จด เพราะว่าคำว่าเข้าเรียนมันจะอยู่ด้านหลังสุดเลย เป็นสองพยางค์สุดท้าย ถ้าดูจากที่เขาขยายประโยคมาเนาะ อ่า คำแรกเนี่ย ทบทวนนะบรรทัดแรก ช่างเคอก็คือเข้าเรียน ปาเตียนป้าน ช่างเคอ เข้าเรียนแปดโมงครึ่ง ใครจะแปลแปด แปดโมงครึ่งเข้าเรียนก็ได้นะ เผื่อใครอยากจะแปลตรงตัว บรรทัดที่สาม ช่างหูปาเตียนป้าน ช่างเคอ ก็คือเข้าเรียนตอนเช้าแปดโมงครึ่งหรือตอนเช้าแปดโมงครึ่งเข้าเรียน ใครจะเขียนนี้ก็ได้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่อยากสับสน อาจจะอยากเขียนแปลตรงตัวไปเลย แต่เวลามาดูประโยค มันก็จะแปลได้ง่ายกว่า เพราะเรารู้คำแปลทุกตัวแบบนี้ก็ได้ ต่อมาทางขวา ทางขวาซื้อเปลี่ยนสีบ้างดีกว่า ทางขวาเซี่ยเคอ ด้านขวาก่อนนะ เซี่ยเคอ ใครที่ดูไม่ชัดเนาะ มันจะมีทั้งหมดสี่ช่องเนาะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ช่อง ขวาด้านบน อ่า เซี่ยเคอก็คือเลิกเรียน เสียเลย เลิกเรียน อันนี้ก็จะคล้ายๆกับทางซ้าย เซี่ยเคอเลิกเรียน ต่อมาบรรทัดที่สอง ถ้าจดไม่ทันบอกนะ เปิดไมค์นะ บรรทัดที่สอง ว่าไงเอ่ย เสียงใคร เสียงใครเอ่ย
ทัน
อ๋อทันโอเค ใครเปิดไมค์อยู่อย่าลืมปิดด้วยนะเปิดแล้วปิดด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนได้ยินความลับในบ้านเรา บรรทัดที่สองซื่อเตียน ซื่อเตียนเซี่ยเคอ อ่าอะไรเลิกเรียนซื่อเตียนก็คือสี่อะไรสี่โมงใช่ไหมตัวนี้ไม่มีนาทีเนาะ ซื่อเตียนเซี่ยเคอก็คือเลิกเรียนสี่โมง หรือใครอยากจะแปลตรงตัวว่าสี่โมงเลิกเรียนก็ได้ บรรทัดที่สองนะถ้าแปลตรงตัวเลยคือสี่โมงเลิกเรียน ซื้อถนัดเลิกเรียนสี่โมงมากกว่ามันก็ได้นะมันไม่ผิดนะทุกคน แค่ให้รู้ว่าตัวไหนมันแปลว่าอะไรเชื่อว่าถ้าเรารู้ความหมายเวลาเรามารวมประโยคกันป ห้าทำได้แน่นอนสามารถ แปลให้เข้าใจได้ไม่ยากเนาะทีนี้ต่อมาบรรทัดที่สามเสี่ยอู เสี่ยอูเสี่ยอูก็คือตอนบ่าย ตอนบ่ายอ่ะเขียนกำกับไว้เลยเสี่ยอูตอนบ่ายเสี่ยอูซื่อเตียนเสี่ยเคอ เสี่ยอูซื่อเตียนเสี่ยเคอก็คือเลิกเรียนตอนบ่ายสี่โมง เขียนตรงไหนดีเขียนด้านล่างแล้วกันเนาะสี่โมงใครจะแปล ตามความเข้าใจก็ได้เนาะ ถ้าแปลตรงตัวด้านนี้ก็คือแปลตรงตัวเลย ตอนบ่ายสี่โมงเลิกเรียน เลิกเรียนตอนบ่ายสี่โมงก็ได้อะใครเขียนนี้ก็ได้ความหมายมันอยู่ในในกรอบนี้ไม่เป็นไรนะบางคนอาจจะ ถนัดแบบนี้มากกว่าคุ้นปากมากกว่าก็ไม่เป็นไร โอเค อ่ะทบทวนหน่อย บรรทัดแรกเซี่ยเคอเลิกเรียน บรรทัดที่สองซื่อเตียนเซี่ยเคอเลิกเรียนสี่โมงว่าสี่โมงเลิกเรียนก็ได้บรรทัดที่สองเขายังไม่ได้บอกช่วงเวลาเนาะ แต่คงไม่มีใครเข้าใจว่าเลิกเรียนตอนตีสี่แน่นอนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใส่คำกำกับมาว่าเซี่ยอูตอนบ่าย เซี่ยอูซื่อเตียนเซี่ยเคอ เลิกเรียนตอนสี่โมงเย็น บ่ายสี่โมงก็ได้อะของเราจะติดปากใช่ไหมว่าคือสี่โมงเย็นเนาะ ทีนี้ ยังอยู่หน้าที่สี่สิบหกนะด้านล่างสองช่องด้านล่าง เมื่อกี้สองช่องด้านบนละ อู่ฟ่านก็คืออาหารกลางวัน ใครจะเขียนมื้อเที่ยงก็ได้เนาะถือว่าสะดวกรวดเร็วบรรทัดที่สองเพิ่มคำว่าชื่อ ง่ายมากเลย ชื่ออู่ฟ่านก็คือกินอาหารเที่ยง ใครจะเขียนว่ารับประทานอาหารกลางวันก็ได้นะถ้ามันไม่ยาวเกินไป ซื้อเขียนว่ากินแล้วกันเนาะ กินมื้อเที่ยงนะซื้อขอกิน กินมื้อเที่ยงดีกว่า กินข้าวเที่ยงก็ได้อะ กินข้าวเที่ยงดีกว่าอาจจะคุ้นคุ้นปากเรามากกว่าภาษาแบบพูดง่ายๆกินข้าวเที่ยงซื้อขอใช้ข้าวเที่ยงแล้วกัน ง่ายๆ ทุกคนเข้าใจ ข้าวเที่ยง ชื่ออู่ฟ่านกินข้าวเที่ยง อ่า ง่ายๆ ทีนี้บรรทัดที่สาม ใส่เวลากำกับมาให้ 十二点十二点吃午饭吃午饭十二点ก็คือ สิบสองโมง สิบสองนาฬิกาก็ได้แล้วแต่นะ สิบสองโมง กิน ข้าวเที่ยง สิบสองโมงกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวว่า สิบสองโมงกินอาหารกลางวัน สิบสองโมงรับประทานอาหารกลางวันก็ได้ ใครมีพื้นที่เหลือเยอะจะเขียน แบบสุภาพก็ได้ ซื้อเขียนข้าวเที่ยงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันไม่พอ วิซื้อเขียนข้าวเที่ยว ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง บรรทัดที่สามนะ 十二点吃午饭 ก็คือ สิบสองโมงกินข้าวเที่ยง อาหารกลางวัน บรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้าย จงอู่ จงอู่ตัวนี้ ถ้าดูจากคำศัพท์หน้า สี่สิบสี่ จงอู่ตัวนี้หมายถึงตอนกลางวัน ตอนเที่ยง ถ้าเราแปลตรงตัว สองตัวแรกเนาะ เรามาดูคำแปลดีกว่า เราจะใส่ยังไงให้มันเข้าใจง่ายๆ จงอู่ตอนกลางวัน 十二点吃午饭中午十二点吃午饭 เมื่อกี้บรรทัดบน บรรทัดที่สามเนาะ เราแปลว่า สิบสองโมงกินข้าวเที่ยง หรือ สิบสองโมงรับประทานอาหารกลางวันก็ได้ไปแล้วเนาะ แต่ว่าบรรทัดที่สี่เขาใส่คำกำกับเวลามาให้ด้วยว่า จงหูก็คือตอนกลางวันเนาะ ในบรรทัดนี้เนี่ย ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้การแปลแบบแปลทุกตัวเลย ตอนกลางวัน ตอนกลางวัน สิบสองโมงกินข้าวเที่ยง อันนี้คือการแปลตรงตัวเลย เนาะ ตอนกลางวัน สิบสองโมงกินข้าวเที่ยง ถามว่าได้ไหมได้ แต่ถ้าตามความเข้าใจของเราเราจะบอกว่า เอ่อ กินข้าวเที่ยงตอน สิบสองโมงก็ได้ ถามว่าเราสามารถละคำว่าตอนกลางวัน สองตัวแรกได้ไหมได้ มันเป็นความเข้าใจเฉยๆ เพราะว่าเขาแค่ กำกับเวลามาให้เนาะ แต่สมมุติว่าบางคนอาจจะ กินข้าวเที่ยงตอนบ่ายเงี้ย เนาะ ข้าวเที่ยงของเขาเขาแบบ เอ่อ ได้ไปกินตอนบ่ายสองเงี้ย ข้างหน้าเขาอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเสี่ยวเหลียงเตี่ยนนะ สมมุติ เอ่อ ตอนบ่าย บ่ายสองโมงเนี่ย กินข้าวเที่ยง หรือเพิ่งจะได้กินข้าวเที่ยงเงี้ย ซึ่งประโยคข้างหน้าก็อาจจะมี อ่า ฉันไปธุระมาทำให้กลับมาบ้านช้าอย่างเงี้ย มื้อเที่ยงฉันก็ได้กินตอนบ่ายสองเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของประโยคเนาะ แต่ว่าประโยคเนี้ยบรรทัดที่สี่แปลสั้นๆง่ายๆก็ได้ สิบสองโมงกินมื้อเที่ยง กิน กินข้าวเที่ยงอะไรเงี้ย เออ ไม่ผิด ไม่ผิด เอาที่เราเข้าใจ ทีนี้มาทางขวาบ้าง ทางซ้ายมีใครไม่ทันไหมเอ่ย ทางขวา หวานฟั่นอ่าหวานฟั่นก็คือหวานฟั่นก็คืออาหารเย็น มื้อเย็นก็ได้ อาหารเย็นหรือว่ามื้อเย็น บรรทัดที่สอง ชื่อหวานฟั่น ชื่อหวานฟั่น ชื่อหวานฟั่นก็คือ กินอาหารเย็นหรือว่ากินมื้อเย็น ซื้อเขียนมื้อเย็นดีกว่าเนาะ กินมื้อเย็นกินอาหารเย็นก็ได้นะ ทันไหมเอ่ย ต่อมาบรรทัดที่สาม ลิ่วเตียนป้าน สามตัวแรก ลิ่วเตียนป้าน ลิ่วเตียนป้านก็คือหกโมง ครึ่ง อ่า หกโมงครึ่ง ชื่อหวานฟ่าน ลิ่วเตียนป้าน ชื่อหวานฟ่าน ก็คือหกโมงครึ่งเนี่ย กินมื้อเย็น หรือว่ากินข้าวเย็น แปลตรงตัวเลย อ่ะ กินข้าวเย็น กินมื้อเย็นก็ได้ ลิ่วเตียนป้าน ชื่อหวานฟ่าน หกโมงครึ่งกินข้าวเย็น กินมื้อเย็น ต่อมาบรรทัดสุดท้าย บรรทัดที่สี่ บรรทัดที่สี่ หวานช่าง ใส่คำกำกับมาให้ตามกฎของเวลาเนาะ หวานช่าง ลิ่วเตียนป้าน ชื่อหวานฟ่าน มีแต่คำว่าหวานทั้งนั้นเลย หวานช่าง ลิ่วเตียนป้าน ชื่อหวานฟ่าน อ่า ก็คือหวานช่าง หวานช่างก็คืออะไรเอ่ย ตอน ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนหรือว่าตอนแบบตั้งแต่ช่วงหกโมง ห้าหกโมงก็ได้ตัวนี้ หวานช่าง ก็คือตอนกลางคืน อ่ะ เขียนตามตัวก่อน สองตัวแรก ตอนกลางคืน หกโมงครึ่ง กินมื้อเย็น หกโมงครึ่ง ตอนกลางคืน หกโมงครึ่ง กินมื้อเย็น หรือว่ากินข้าวเย็นก็ได้อะ แล้วแต่เรา ลายมือซื้อเริ่มจะไปละ กินมื้อเย็น ฟังเสียงเอาก็ได้เนาะ ใครเห็นไม่ชัด บรรทัดสุดท้าย หวานช่าง ลิ่วเตียนป้าน ชื่อหวานฟ่าน ก็คือตอนกลางคืน หกโมงครึ่งเนี่ย กินมื้อเย็น จริงๆเราไม่ต้องใส่คำว่าตอนกลางคืนก็ได้เนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราคุยกับเขาแบบต่อหน้าอยู่อะไรเงี้ย มื้อเย็นมันก็ต้อง เพราะหวานฟ่านก็บอกแล้วมื้อเย็นก็แสดงว่าหกโมงครึ่งก็ต้องเป็นตอนเย็นสิ ไม่ใช่ตอนเช้าแน่นอน เราจะไม่ใส่คำว่าตอนกลางคืนคำแรกก็ได้ เพราะว่า เราบอกอยู่แล้วว่าคือมื้อเย็นเนาะ หกโมงครึ่งนี้ก็แสดงว่ามันต้องคือตอนเย็นสิ จะเป็นหกโมงเช้า หกโมงครึ่งตอนเช้าคงเป็นไปไม่ได้